สวัสดีค่ะพบกับเชอรี่ผ่านช่องทาง I am in USA ครั้งนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ข่าววันนี้เนี่ยเราจั่วหัวไว้เรื่องของสวนหลังบ้านวอชิงตัน ซึ่งเป็นเรื่องของภัยคุกคามจากจีนกับรัสเซียนะคะ แล้วก็การออกกฎหมายใหม่ของสหรัฐเพื่อสร้างความมั่นคงของสหรัฐในภูมิภาคของอเมริกาใต้ ต่อด้วยเรื่องของผลกระทบจากสถานการณ์รัสเซียยูเครนที่ชาวอเมริกันต้องใส่ใจมากขึ้นค่ะ ข่าวต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องข้อมูลรั่วไหลจากธนาคารเครดิตสวิสนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในธนาคารเอกชนรายใหญ่ที่สุดของโลก แล้วก็ข่าวสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการรายงานผลยอดการขายของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์กับยอดการขายของบ้านในสหรัฐค่ะ คำว่าวอชิงตัน backyard นะคะ คือสวนหลังบ้านของสหรัฐอเมริกา หรือว่าสวนหลังบ้านของวอชิงตันนะคะ ในอ้างอิงตามแนวคิดเดิม ก็คือเป็นเรื่องของภูมิศาสตร์รัฐศาสตร์เก่า เขาหมายถึงพื้นที่ดั้งเดิมของสหรัฐอเมริกา และมีอิทธิพลที่สำคัญนะคะ ซึ่งเป็นอเมริกากลาง แล้วก็อเมริกาใต้ โดยประเทศเหล่านี้นะคะ ถูกเรียกกันมารุ่นต่อรุ่นว่าสวนหลังบ้านวอชิงตัน แล้วคำคำนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นกับดักทางภาษาและวัฒนธรรมนะคะ เพราะว่า มันมีประวัติอันยาวนานที่ได้บอกเล่าถึงการแทรกแซงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ เราจะเห็นว่าคำนี้เนี่ยอาจจะสร้างความไม่พอใจแล้วก็สร้างความเจ็บปวดให้กับชาวละตินอเมริกานะคะ หากคุณจะเรียกว่าสวนหลังบ้านวอชิงตันค่ะ แต่สำหรับหัวข้อวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับข่าวที่มีความเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกับการออกกฎหมายใหม่ เพื่อสร้างความร่วมมือทางด้านความมั่นคงของสหรัฐในภูมิภาคของละตินอเมริกานะคะ ให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าภัยคุกคามของรัสเซียกับจีนเนี่ยเป็นหลัก ซึ่งเราจะเห็นว่าในไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ จีนเขาได้เข้ามาแทนที่สหรัฐในฐานะคู่ค้าหลักของหลายประเทศนะคะ แล้วก็โครงการ One Belt One Road ของจีนเนี่ยทำให้ทุกวันนี้จีนอยู่ในฐานะคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของอเมริกาใต้ ในขณะเดียวกันนะคะ จีนก็ให้เงินสนับสนุนการลงทุนขนาดใหญ่เพื่อสร้างเครือข่ายโรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าเซลลูล่านะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคของอเมริกาใต้ที่รัฐคูคุยในอาร์เจนตินาค่ะการทุ่มทรัพยากรเข้าสู่อเมริกาใต้ในทศวรรษนี้นะคะ เขาได้ทำลายการครอบงำทางประวัติศาสตร์ของสหรัฐ แล้วก็สามารถเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของทวีปไปแล้ว ซึ่งแนวทางของจีนไปยังอเมริกาใต้นะคะ คือการขยายกิจการในท้องถิ่น เพื่อขยายและเสริมความแข็งแกร่งทางการเงิน นอกเหนือจากนี้นะคะ ในเขตปาตาโกเนียทางตอนใต้ของอาร์เจนตินาเนี่ย ก็บริษัทจีนได้สร้างศูนย์ควบคุมภารกิจอวกาศด้วยนะคะโดยที่สถานที่รอบบริเวณดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่ามีรั้วลวดหนามและกำแพงขนาด แปด ฟุต ล้อมรอบบริเวณสถานีอวกาศทั้งหมดค่ะ พร้อมทั้งนะคะ บริษัทจีนรายหนึ่งก็ยังเป็นผู้นำกลุ่มที่สร้างรถไฟใต้ดินในเมืองหลวงของโบโกตาของโคลอมเบียด้วยนะคะ ในโครงการ State Grid Corp เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของจีน เป็นเจ้าของบริษัทที่ให้บริการไฟฟ้าแก่บ้านในบราซิลมากกว่า สิบ ล้านหลังอีกด้วยค่ะในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะคะ ท่ามกลางความตึงเครียดของสหรัฐ เรื่องวิกฤตสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนนะคะ อาร์เจนตินาได้กลายเป็นประเทศที่ หนึ่ง ร้อยสี่สิบเอ็ด อย่างเป็นทางการ ที่เป็นประเทศที่เข้าร่วมโครงการ One Belt One Road ของจีนนะคะ อาร์เจนตินาประกาศถึงข้อตกลงที่จีนจะจัดหาเงินทุนประมาณ ยี่สิบสี่พัน ล้านดอลลาร์นะคะ เพื่อเป็นการผูกสองประเทศให้ใกล้ชิดกันยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมกับมีการขยายขอบเขตด้านเศรษฐกิจนะคะ ในส่วนดิจิทัลของจีน แล้วก็มีการแบ่งปันเทคโนโลยีใหม่ๆในการบินอวกาศ แล้วก็ระบบดาวเทียม อิทธิพลของสหรัฐนะคะ ในภูมิภาคนี้เนี่ยลดทอนลงไปในทศวรรษที่ผ่านมานะคะ และเมื่อสหรัฐได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่า รัสเซีย จีน อิหร่าน รวมถึงฝ่ายตรงข้ามอื่นๆ ได้กระชับความสัมพันธ์อย่างเงียบๆ ระหว่างรัฐบาลเผด็จการกับคู่ปรับอันดับต้นๆของสหรัฐไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ในขณะที่รัสเซียนะคะ ก็เป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ด้านการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์แก่คิวบา นิการากัว และก็เวเนซุเอลานะคะ ซึ่งเป็นคู่ปรับอันดับต้นๆของสหรัฐในภูมิภาคนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผ่านอาวุธผสม การขายข้อตกลงทางการเงิน และการมีส่วนร่วมทางการทูตที่เข้มข้นมากขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ได้ตอกย้ำความเป็นจริงที่ว่าการก่อตัวเชิงกลยุทธ์ของรัสเซียในละตินอเมริการ่วมกับจีนนั้น เป็นการเดินหมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆของกระดานนี้ค่ะ สหรัฐเรานะคะมักจะขาดการมีส่วนร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านในละตินอเมริกาหรือว่าอเมริกาใต้นะคะ โดยเฉพาะลักษณะที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันต่อทั้งสองฝ่าย และอย่างล่าสุดนะคะ ท่ามกลางความตึงเครียดของรัสเซียกับยูเครนเนี่ย จีนลงนามในสัญญาซื้อขายก๊าซ สามสิบ ปีผ่านท่อส่งใหม่กับรัสเซียนะคะ โดยชำระเป็นเงินยูโรไม่ใช่เงินดอลลาร์ด้วยค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทางรัสเซียเนี่ยเขามีการเตรียมพร้อม แล้วก็หาหนทางช่องทางอื่นไว้แล้วนะคะสำหรับการคว่ำบาตรจากฝั่งชาติตะวันตก เพราะว่าถ้าเขาขายให้ชาติตะวันตกไม่ได้เนี่ย ทางออกใหม่ก็คือประเทศจีนนะคะ ในปีที่ผ่านมารัสเซียเนี่ยส่งก๊าซ แอล เอ็น จี สิบหกจุดห้า พันล้านลูกบาศก์เมตร และภายใต้แผนใหม่นี้นะคะ รัสเซียตั้งเป้าที่จะจัดหาก๊าซ สามสิบแปด พันล้านลูกบาศก์เมตรให้กับจีนค่ะ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ หรือว่าอีก สาม ปีข้างหน้า เราจะเห็นว่าในกระดานหมากใหญ่นะคะ มีความสลับซับซ้อนกันมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ การเอาชนะจีนเพื่อจัดหาผลประโยชน์ที่แท้จริง และข้อตกลงที่ดีกว่าให้กับประเทศต่างๆในภูมิภาคอเมริกาใต้นั้น ไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังจำเป็นต่อการเสริมสร้างความมั่นคงของสหรัฐในบริเวณใกล้เคียงทางภูมิศาสตร์ด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะ ไม่มีภัยคุกคามใดในภูมิภาคที่จะมีมากไปกว่าการแทรกแซงที่เพิ่มขึ้นของรัสเซียและจีนในละตินอเมริกาและคาริบเบียนนะคะ คำกล่าวนี้เป็นของวุฒิสมาชิกมาโกโรบิโอจากรัฐฟลอริดาพรรครีพับลิกันได้กล่าวไว้ค่ะ และเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เองนะคะโรบิโอกับบ๊อบเมเนเดสนะคะ ประธานคณะกรรมการความสัมพันธ์ต่างประเทศของวุฒิสภาเขาได้เสนอร่างกฎหมายที่ชื่อว่า The National Security Strategy หรือว่า เอ็น เอส เอส นะคะ ซึ่งเป็นพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ความมั่นคงซีกโลกตะวันตก โดยร่างกฎหมายนี้นะคะ เป็นมาตรการที่ดำเนินการเพื่อรับรองความมั่นคงของสหรัฐ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการทูตเพื่อรวบรวมพันธมิตรและแยกภัยคุกคามนะคะรวมถึงอำนาจทางเศรษฐกิจเพื่อดึงความร่วมมือหรือการรักษากองกำลังติดอาวุธให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเช่นการฝึกทหารกับประเทศหุ้นส่วนนะคะนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีความช่วยเหลือด้านความมั่นคงในซีกโลกตะวันตกในประเด็นต่างๆนะคะซึ่งจะมีตั้งแต่การค้ายาเสพติดไปจนถึงอาชญากรรมข้ามชาติค่ะและจากสถานการณ์ความตึงเครียดของรัสเซียกับยูเครนนะคะก็ยังมีความสำคัญต่อชาวอเมริกันและทั่วโลกอย่างแน่นอนนะคะมีนักวิเคราะห์พลังงานจาก GasBuddy นายพรักทิตเดอฮานเขากล่าวว่าในการบุกโจมตีที่จำกัดเฉพาะในยูเครนตะวันออกนะคะราคาน้ำมันอาจเพิ่มขึ้นห้าดอลลาร์หรือว่าสิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ปัจจุบันการเพิ่มขึ้นของราคาก๊าซธรรมชาติหนึ่งดอลลาร์ต่อบาร์เรลเท่ากับการเพิ่มขึ้นหนึ่งดอลลาร์กับห้าเซนต์นะคะต่อแกลลอนของราคาเฉลี่ยก๊าซของประเทศค่ะส่วนมาร์คซันดีนะคะหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ Moody's Analytics นะคะเขากล่าวว่าหากราคาน้ำมันและก๊าซสูงขึ้นก็จะทำให้ธนาคารกลางเนี่ยต้องเข้มงวดมากขึ้นในการตึงตัวทางการเงินและนั่นก็จะส่งผลกระทบต่อเงินเฟ้ออีกด้านหนึ่งด้วยเช่นกันค่ะสำหรับในเรื่องของระดับโลกนะคะเรื่องของการรักษากฎระเบียบโลกของเนโตกับสหรัฐเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่บอกชัดเจนว่าถ้าหากรัสเซียประสบผลสำเร็จเรื่องของการทำสงครามบุกยึดยูเครนได้นะคะนั่นแสดงว่า นี่เป็นการส่งข้อความที่ชัดเจนให้กับชาวโลกรับรู้ว่าสิ่งนี้จะเป็นการเขียนกฎใหม่โดยมีรากฐานขึ้นมาใหม่ค่ะและมันก็บ่งบอกถึงความอ่อนแอของประเทศมหาอำนาจของโลกอย่างสหรัฐเราเช่นเดียวกันนะคะ ในกลุ่มประเทศเหล่านี้นะคะกำลังพยายามหาผลประโยชน์จากการเปิดกว้างของสังคมประชาธิปไตยเพื่อความได้เปรียบทางภูมิรัฐศาสตร์นะคะแล้วก็ได้เสนอแนะรูปแบบการปกครองแบบเผด็จการทางเลือก สำหรับการเมืองและการพัฒนาเศรษฐกิจที่เป็นบ่อนทำลายค่านิยมประชาธิปไตยแบบเสรีนิยมนั่นเองค่ะส่วนผลเสียของเศรษฐกิจโลกนะคะถึงแม้ว่าสหรัฐเราจะเป็นลูกค้ารัสเซียในสัดส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปริมาณการส่งออกทั้งหมดของรัสเซียแต่ว่ารัสเซียนะคะเป็นผู้ผลิตและการส่งออกน้ำมันและก๊าซรายใหญ่ของโลกในปี สองพันยี่สิบ นะคะรัสเซียผลิตน้ำมันดิบวันละเกือบ สิบ ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะมากเป็นอันดับสองของโลกรองจากสหรัฐแล้วก็มีการส่งออกถึง สี่จุดเจ็ด ล้านบาร์เรลต่อวันมากเป็นอันดับสองของโลกรองจากซาอุดิอาระเบียค่ะ ส่วนก๊าซธรรมชาตินะคะรัสเซียเป็นประเทศที่มีก๊าซธรรมชาติสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก และรัสเซียจัดส่งก๊าซธรรมชาติไปยังประเทศทวีปยุโรปนะคะราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากนอร์เวย์แล้วก็แอนจีเรียค่ะหากว่าปริมาณน้ำมันและก๊าซถูกส่งออกลดลงนะคะก็จะทำให้ส่งผลถึงเรื่องของ supply ในตลาดโลกซึ่งนำมาด้วยราคาพลังงานและค่าครองชีพที่สูงขึ้น เจ พี Morgan นะคะได้กล่าวว่าสถานการณ์นี้จะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลซึ่งจะทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้นไปอีกนะคะดังนั้นสถานการณ์วิกฤตยูเครนจึงเป็นความเสี่ยงครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาค่ะส่วนความคืบหน้าของสถานการณ์ล่าสุดนะคะจะมีการนัดประชุมเจรจาระหว่างโจไบเดนกับปูตินนะคะโดยฝรั่งเศสจะเป็นตัวกลาง แต่ว่าเช้านี้ทางโฆษกรัสเซียเขาประกาศว่ายังไม่มีแผนชัดเจนนะคะ ผลกระทบต่อคำประกาศก็ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยติดลบไปตามๆกัน โอเคค่ะ ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะ คราวนี้เราไปต่อที่ข่าวของจาก The Guardian เขารายงานว่ามีข้อมูลบัญชีธนาคารจำนวนมากรั่วไหลจากธนาคารเครดิตสวิสซึ่งเป็นหนึ่งในธนาคารเอกชนรายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ จากข้อมูลที่รั่วไหลมานะคะ เขาบอกว่าเขาพบว่ามีบัญชีของอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด การฟอกเงิน การทุจริต และก็อาชญากรรมร้ายแรงอื่นๆ รวมถึงนักการเมืองทุจริตจากหลายประเทศค่ะ ซึ่งการเปิดเผยข้อมูลนี้นะคะ สวนทางกับนโยบายความโปร่งใสของธนาคารที่เคยยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะนะคะว่าจะไม่ให้บริการกับลูกค้าที่น่าสงสัยหรือว่ามีเงินผิดกฎหมาย แต่ว่าด้วยธนาคารเครดิตสวิสนะคะ เขาออกมาแถลงการระบุว่าขอปฏิเสธข้อความกล่าวหาและคาดเดาใดๆเกี่ยวกับการดำเนินงานธุรกิจโดยมิชอบของธนาคารนะคะ และด้วยกฎหมายว่าด้วยความลับด้านการธนาคารที่เข้มงวดของสวิตเซอร์แลนด์ทำให้ทางธนาคารเนี่ยขอไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อมูลที่รั่วไหลออกมาค่ะโอเคค่ะ คราวนี้เรามาต่อเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะ เมื่อข่าวก่อนเชอรี่พูดถึงกระเป๋าหลุยส์วิกตอง ในวันนี้เนี่ยทาง ซี อี โอ ของแบรนด์ Hermes นะคะ เขาออกมาบอกว่าทาง Hermes เนี่ยไม่มีกลยุทธ์ในการขึ้นราคานะคะ ถึงแม้ว่าผลประกอบการในไตรมาสสี่จะลดลง ซึ่งข่าวจาก ซี เอ็น บี ซี นะคะ เขารายงานว่ารูปแบบของการผลิตที่ทำขึ้นด้วยมือทำให้ Hermes เนี่ยเจอกับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อน้อยกว่านะคะ อย่างเช่นต้นทุนด้านพลังงานที่สูงขึ้น แล้วก็ยอดขายในหมวดเครื่องหนังเนี่ยของเขาลดลงไป ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากข้อจำกัดด้านกำลังการผลิตค่ะ ส่วนยอดขายรวมนะคะเพิ่มขึ้น สองจุดสามแปด พันล้านยูโรนะคะในช่วง สาม เดือน ส่วนหุ้นของ Hermes ร่วงลงไปมากถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แต่ว่ายอดขายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มขึ้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านี้ โดยยอดขายนะคะมาจากการซื้อของทางสหรัฐกับประเทศจีนนะคะ รวมทั้งมียอดขายออนไลน์เนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นลูกค้าใหม่ด้วยค่ะ คราวนี้เรามาดูเรื่องของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะคะ จากข้อมูลล่าสุดของสมาคมอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์หรือว่า เอส ไอ เอ เขารายงานว่าตอนนี้นะคะมียอดขายทั่วโลกเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นยอดรวมประจำปีสูงสุดเท่าที่เคยมีมานะคะ โดยมีมูลค่ารวม ห้าร้อยห้าสิบห้าจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นยอดรวมสถิติที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ ส่วนปีก่อนหน้านี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบจุดสี่ พันล้านดอลลาร์นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาบอกว่ายอดตามภูมิภาคของตลาดอเมริกานะคะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยุโรปเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเอเชียแปซิฟิกแล้วก็อื่นๆนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนจีนนะคะยังเป็นตลาดส่วนบุคคลที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเซมิคอนดักเตอร์นะคะ โดยมียอดขายรวม หนึ่ง ร้อยเก้าสิบสองจุดห้า พันล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งจีนเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกเพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ บริษัท Intel เขายังมีแผนลงทุนในมาเลเซียมูลค่า สามหมื่น ล้านริงกิต หรือว่า เจ็ดจุดสอง พันล้านดอลลาร์นะคะ ในช่วง สิบ ปีข้างหน้า เพื่อเพิ่มกำลังการผลิตชิป ส่วนทางด้านของผู้ผลิตชิปรายอื่นๆเนี่ยก็มีการเร่งเพิ่มกำลังการผลิตเพิ่มตอบสนองต่อความต้องการของชิปเช่นเดียวกัน โดยทางบริษัทไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ มีแผนลงทุนในญี่ปุ่น มูลค่า แปดจุดหก พันล้านดอลลาร์นะคะ เพื่อสร้างโรงงานผลิตชิปในจังหวัดคุมาโมโตะนะคะ ภายใต้ความร่วมมือกับ Sony Semiconductor Solution Corp แล้วก็บริษัท Denso Corp นะคะ ผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ด้วยค่ะ อีกทางนะคะ จอห์น เนฟเฟอร์ ประธาน และก็ ซี อี โอ ของ เอส ไอ เอ เนี่ยเขากล่าวว่าเขาคาดว่ายอดจะเพิ่มขึ้นในปีต่อๆไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าชิปเนี่ยยังเป็นสิ่งที่อยู่ในเทคโนโลยีที่สำคัญสำคัญในปัจจุบันและอนาคต โดยได้เน้นย้ำนะคะถึงเรื่องนี้ว่าเพื่อเป็นการแน่ใจว่าการผลิตเซมิคอนดักเตอร์และนวัตกรรมจะตั้งอยู่ในอเมริกาในระยะยาวนะคะ รัฐบาลสหรัฐจะต้องให้ทุนสนับสนุนการลงทุนในร่างกฎหมาย Chip for American Act อย่างรวดเร็วในการวิจัย การออกแบบ ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเสริมสร้างเศรษฐกิจของอเมริกาและความมั่นคงของชาติ ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญส่งผลให้อเมริกาเนี่ยมีความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีการเปิดเผยยอดขายบ้านมือสองนะคะ จากสมาคมนายหน้าอสังหาริมทรัพย์แห่งชาติของสหรัฐ หรือว่า เอ็น เอ อาร์ นะคะ โดยรายงานว่าตอนนี้เนี่ยมียอดพุ่งสูงขึ้น หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หกจุดห้าสิบ ล้านยูนิตในเดือนมกราคม เมื่อเทียบเป็นรายเดือนนะคะ ซึ่งสวนทางกับนักวิเคราะห์ที่คาดว่าจะลดลงสู่ระดับ หกจุดสิบ ล้านยูนิต ซึ่งในการฟื้นตัวครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยประหลาดใจ เพราะว่าเขาคาดกันว่ามันจะลดลงถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนนายวอร์เรนหยุนนะคะ หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ เอ็น เอ อาร์ เนี่ยเขากล่าวว่ายอดขายบ้านมือสองสูงขึ้น เนื่องมาจากว่าผู้ซื้อคาดว่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเงินกู้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นการซื้ออัตราเริ่มต้นยังอยู่ในอัตราต่ำ และส่วนใหญ่ผู้ซื้อที่เป็นนักลงทุนเนี่ยเขาเสนอการซื้อบ้านทั้งหมดด้วยเงินสดนะคะ ดังนั้นก็จะส่งผลให้ราคาบ้านมีการขยับสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ ปัจจุบันนะคะ ค่าเฉลี่ยราคาบ้านทุกประเภทในเดือนมกราคมอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นสามร้อย ดอลลาร์นะคะ ลดลง หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ จาก สามแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อย ดอลลาร์ ในเดือนธันวาคมก่อนหน้านี้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราเทียบเป็นรายปีนะคะ จากปีที่แล้วเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม ราคาค่าเฉลี่ยของบ้านนะคะ โดยรวมเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ พร้อมทั้งยังระบุด้วยนะคะว่าสินค้าคงคลังหรือว่าสต็อกบ้านในตลาดที่ยังไม่ได้ขายนะคะ ลดลงเป็นประวัติการณ์โดยลดลงถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นเดือนมกราคม ที่มีจำนวนรวมทั้งสิ้นนะคะ แปดแสนหกหมื่น ยูนิต จากเดือนธันวาคม แปดแสนแปดหมื่น ยูนิตค่ะ แต่เมื่อพิจารณาจากยอดที่เป็นทั้งยอดขายบ้านและสต็อกบ้านในตลาดนะคะ พบว่าผู้ขายบ้านเนี่ยต้องใช้เวลาราวๆ หนึ่ง ปีกับอีก หก เดือนนะคะ ในการขายบ้านจนหมดสต็อกในตลาด ซึ่งเป็นส่วนที่ลดลงจากปีที่แล้วนะคะ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเขาบอกว่าจะใช้เวลาราวๆ หนึ่ง ปีกับอีก เก้า เดือนค่ะ ส่วนยอดขายบ้านใหม่นะคะ จะมีการรายงานในวันพฤหัสบดีนะคะ ที่จะถึงนี้จากกระทรวงพาณิชย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ และทั้งหมดก็เป็นข่าวอัปเดตในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็คอมเมนต์จากเพื่อนๆนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ